สวัสดีค่ะคณะค่ะศิษย์เก่าจากวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะคณะจะชวนรุ่นพี่มหาวิทยาลัยมหิดลมาพูดคุยถึงชีวิตการทำงานรวมไปถึงเราจะพาไปรู้จักสาขาอาชีพต่างๆจากหลากหลายคณะกันค่ะและวันนี้ค่ะตื่นเต้นมากๆเลยค่ะเราจะได้คุยกับรุ่นพี่ที่ทำงานเป็นนักดนตรีเชลโลกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่มะนาวเดี๋ยวก่อนอื่นให้แนะนำตัวกันก่อนนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อมะนาวนะคะ รอยพิมพ์ถาวรสุวรรณค่ะ เป็นศิษย์เก่าวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ สาขาการประพันธ์ดนตรี รหัส 53 ค่ะ และตอนนี้ก็ศึกษาปริญญาโท สาขาการแสดงและการสอนดนตรีที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ค่ะ รหัส 62 ค่ะ ตอนนี้เป็นนักดนตรีเชลโลนะคะ เป็นฟรีแลนซ์ค่ะเล่นเชลโลเป็นอาชีพค่ะ
อย่างนี้เดี๋ยวเราต้องคุยกันก่อนนิดนึงว่า
ค่ะ
จุดเริ่มต้นเนาะตั้งแต่ว่าเรามาสนใจด้านดนตรีด้านเชลโลเนี่ยจนกระทั่งมาเป็นนักดนตรีเชลโลได้ยังไงคะ
ค่ะ อาจจะเริ่มมาจากในครอบครัว คือครอบครัวก็ มีคุณแม่เป็นนักดนตรีอยู่แล้ว มีพี่สาวเรียนไวโอลิน
อืม
แล้วเราก็เห็นเชลโลว่า เอ๊ะ เชลโลเป็นเครื่องดนตรีที่มันเหมือนไวโอลิน แต่มันตัวใหญ่กว่า แล้วมันเหมาะกับ character ของเรา แล้วเราก็ชอบเสียงเชลโลมากๆ เราก็เลยเรียนเชลโลตั้งแต่ตอนช่วงเด็กๆ
อืม
แล้วเราก็ได้เข้ามาเรียนเตรียมอุดมดนตรีอะค่ะ ที่มหาวิทยาลัยมหิดลเหมือนกัน
อืม
และหลังจากนั้นเนี่ยพอเราเข้าปริญญาตรีเราก็ยังอยู่ที่นั่น
อืม
เริ่มงานจากการชักชวนของรุ่นพี่อะค่ะ ให้ไปแสดงตามงานต่างๆ แต่อาจจะโชคดีตรงที่ว่าเชลโลเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่จำนวนคนเล่นเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่าเครื่องดนตรีบางชนิด
อืม อืม
และความต้องการของเชลโลเนี่ย ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้โอกาส opportunity เนี่ย
อืม
เข้ามาโดยที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมัน lucky พอสมควร แล้วเราก็
อืม
ทำมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้อะค่ะ
นอกจากจะเป็นนักดนตรีเชลโลแล้วพี่มะนาวก็ยังทำงานด้านอื่นๆที่เกี่ยวกับเชลโลอีกด้วยมีผลงานเด่นๆอะไรบ้างคะ
นอกจากที่เราเล่นเชลโลที่เป็นนักดนตรีคลาสสิกเล่นในออร์เคสตราเล่นในการแสดงดนตรีที่แบบเป็นรูปแบบ
อืม
traditional นะคะเราก็
อืม
เป็นนักดนตรีให้กับวงดนตรีต่างๆ หรือศิลปินต่างๆค่ะอย่างเช่นวง Dead of Salesman ของพี่กระชัยกับพี่ปรินนะคะ แล้วก็พี่พละ The Voice นะคะมะนาวก็เคยมีโอกาสทำอัดเสียงให้กับวง Body Slam ด้วยเหมือนกันแล้วก็มะนาวก็ยังมีโอกาสได้ทำงานให้กับเพลงประกอบภาพยนตร์นะคะ
อืม
กับเรื่องมะลิลาค่ะ
อืม
แล้วก็เรื่อง Stone Turtle โดยพี่ฟิวชัพวิทย์อะค่ะ
อืม
แล้วก็ภาพยนตร์บอลิวูดต่างๆนะแล้วก็ยังมีงานที่มะนาวเล่นให้กับนักแสดงอะค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วก็เล่นให้กับ production theater ต่างๆ ล่าสุดก็คือมะนาวได้ร่วมงานกับพี่กั๊กแล้วก็กับพี่ตอยนวลปนด เป็นนักเชลโลและเป็นนักแสดงในละครเวที
อื
ด้วยใช่ค่ะ
มอืม
และนอกจากแสดงเชลโลต่างๆ ในรูปแบบต่างๆ ที่กล่าวมามะนาวก็เป็นครูสอนเชลโลด้วยเหมือนกันค่ะ
อืมการเป็นนักดนตรีเชลโลเนี่ยมีขั้นตอนในการทำงานยังไงบ้างคะ
เราก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะงานเนี่ยมันเป็นงานที่เราต้องเตรียมโน้ตอะไรยังไงบ้าง อาจจะเป็นงานที่เขามีโน้ตมาให้เราแล้วเราอ่านโน้ตจากกระดาษ
อืม
ถ้าเป็นงานที่เราได้โน้ตมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูทั้งหมดเลยอะค่ะว่า มีจุดไหนที่เราเล่นแล้วเรายังไม่รู้สึก comfortable เต็มที่กับการเล่นนั้นๆ แล้วเราก็ต้องหาวิธีการเล่นที่ดีที่สุด
อื
ไปให้ได้ก่อนที่จะไปถึงหน้างานนั้นๆ ถ้าเราไม่มีโน้ตเนี่ย เราอาจจะเตรียมตัวด้วยการฟังดนตรีมาเยอะๆ ฟังดนตรีที่เป็น reference ของงานนั้นๆ เพื่อที่เราจะได้มีวัตถุดิบในการที่เราจะไปเล่นหน้างานนะคะ
อืม อืม
นอกจากที่เราจะเตรียมตัวเรื่องการเล่นนะคะ เรื่องร่างกายก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าบางทีการเล่นในแบบเดิมเนี่ยแต่ร่างกายเราเปลี่ยนเราอาจจะเล่นแบบเดิมด้วยวิธีการเดิมไม่ได้ละ
อืม
เราก็อาจจะต้องสำรวจตัวเอง นั่นก็คือขั้นตอนของการเตรียมตัวอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนอกจากตัวเราเองแล้วเนี่ยก็สุขภาพของเครื่องดนตรีของเราก็สำคัญ
อืม
เราต้องดูรายละเอียดว่าเอ๊ะเครื่องดนตรีเราเปลี่ยนไปตรงไหนไหมหรือว่ามีอะไร
อืม
damage ที่มันจะส่งผลกระทบในการเล่นกับงานนั้นหรือเปล่า การเตรียมความพร้อมแบบนี้ค่ะเป็นอะไรที่ต้องทำตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืม
และเวลาที่เรา ได้เวลานัดมาค่ะเราไปถึงตามเวลานัดไม่ได้นะ บางทีเราก็อาจจะต้องไปถึงล่วงหน้าอย่างน้อยสัก 30 นาทีอะค่ะ
อืม
เพื่อไปดูบรรยากาศงาน เพื่อไปเตรียมตัวไป set up เอาเครื่องดนตรีเนี่ยไปตั้งให้อยู่ในอุณหภูมินั้นๆ ถ้าเครื่องดนตรีร้อนแล้วไปอยู่ในที่ที่อุณหภูมิเย็นเนี่ยเสียงจะเปลี่ยน
อ๋อ
ใช่ค่ะ เราก็อาจจะต้องให้เวลากับเครื่องดนตรีด้วยเพื่อที่เขาจะได้cool down หรือ warm up ตามอากาศนั้นๆ เพื่อที่พอถึงเวลานั้นแล้วเนี่ยจะได้ไม่มีอะไรมา interrupt ระหว่างการทำงาน ด้วยความที่เชลโลเป็นเครื่องดนตรีที่ไม่ได้ใช้แค่แขนใช้ร่างกายใช่ไหมคะ เวลาที่เราไปอยู่หน้างานเนี่ยเราต้องสำรวจด้วยว่าเรา
อืม
comfortable ดีไหมในการนั่งในการอะไรใช่ค่ะ
อืมเหมือนท่าทางสบายไหมอืม
เพราะว่าท่าทางการนั่งเนี่ยสามารถทำให้นักดนตรีเนี่ยบาดเจ็บได้ บาดเจ็บแค่นิดเดียวเนี่ยมันจะเปลี่ยนวิธีการเล่นของเราไปได้เลย แล้วเมื่อเราทำงานเสร็จแล้วอะค่ะ
อืม
เราก็ต้องกลับมาทบทวนอีกครั้งว่าสิ่งที่เราเล่นออกไปเนี่ยในระหว่างใน moment การแสดงนั้นๆเนี่ยมันมีอุบัติเหตุอะไรบ้างที่เกิดขึ้น แล้วครั้งหน้าเราจะสามารถควบคุมมันได้ยังไง ถ้าเกิดบาดเจ็บขึ้นมาแค่อย่างเดียวเนี่ย ก็อาจจะมีผลกระทบไปอีกหลาย ๆงานนะคะใช่ค่ะ
อืม อืมสำหรับพี่มะนาวแล้วเนี่ยอะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราเป็นนักดนตรีฟรีแลนซ์ที่ประสบความสำเร็จได้ค่ะ
มะนาวคิดว่าอาจจะเป็นเพราะการที่เรารักษามาตรฐานนะคะเราทำให้มันดีขึ้นไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้คือวิธีการรักษามาตรฐาน หลายคนอาจจะคิดว่ารักษามาตรฐานคือโอเคดีแล้วก็ดีแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมเท่าเดิมก็พอ
สำหรับมะนาวไม่ใช่ใช่โดยไม่
อ๋อไม่ใช่
get too comfortable อะค่ะ เวลาที่เราไปเจองานอะไร ไม่ว่าจะงานสเกลเล็กหรือสเกลใหญ่ เราเต็มที่ เพราะฉะนั้นการทำให้เต็มที่รักษามาตรฐานให้เต็มที่
อืม
keep going เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆจริง
อืม
ๆอีกเรื่องหนึ่งอะค่ะที่เป็นหนึ่งในมาตรฐานนั้นก็คือว่าการดูแลการซ้อมส่วนตัวของตัวเอง
อืม ค่ะ อา
เพราะใช่เพราะว่า
คือไม่ใช่แค่เล่นอย่างเดียวนะต้องกลับมาซ้อม่อืม
ใช ใช่ค่ะคือการเล่นเชลโลมันไม่ได้เป็นการเล่นแค่การใช้นิ้วหรือการใช้แขนนะคะ คือมันใช้ทั้งร่างกายใช้การหายใจใช้อะไรเต็มไปหมดเลย
อืม อืม
คือเมื่อเราโตขึ้นเนี่ยร่างกายมันเปลี่ยนแปลงไป การเล่นของเราก็อาจจะไม่เป็นเหมือนเดิม
อืม
เพราะฉะนั้นการใส่ใจรายละเอียด การกลับมามองว่าตัวเองเล่นเป็นยังไง กลับมาวิเคราะห์ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นหนึ่งในการรักษามาตรฐาน แล้วก็เป็นการพัฒนาตัวเองให้อยู่ในลู่ทางที่เราอยากอยู่อยู่ตลอดเวลา
อื ทีนี้มาคุยถึงเรื่องของการเรียนต่อบ้างพี่มะนาวเรียนต่อโทที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ต่อด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะทำไมถึงตัดสินใจเรียนต่ออีก
หลายๆคนก็อาจจะถามว่าความรู้เนี่ยเราเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้เราไปเรียนทำไมไม่อยู่ในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ได้
อืม อืม
แต่สิ่งที่การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตให้ไม่ได้นั่นก็คือการไปเจออาจารย์ที่เขาเป็นต้นฉบับของ
อ่า
ความรู้นั้นๆและการไปเจอเพื่อนร่วมชั้นเรียนการเรียนระดับปริญญาโทเนี่ยมันไม่ใช่การศึกษาภาคบังคับอีกต่อไป
อืม
คนที่จะเข้ามาเรียนที่นั่นคือเขาเลือกแล้ว
อืม
แล้วเมื่อที่ตอนที่มะนาวได้เข้าไปเรียนจริงๆเนี่ยก็ได้เจอ classmate ที่เขามาจากหลายๆประเทศเพราะเราเป็นหลักสูตรนานาชาติอะเนาะเราเจอจากคนที่เขาเคยทำงานมาแล้วหลายปีเคยทำงานจากประเทศนู้นประเทศนี้คือเราได้เข้าไป
อืม อืม อืม
interact ได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยนความรู้การทำงานได้นั่งเรียนร่วมกับคนที่เขามีประสบการณ์หลากหลายเนี่ยเป็นอะไรที่ การหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตให้ไม่ได้
อืมอืม
การเรียนดนตรีเนี่ยแน่นอนเลยว่าไม่ใช่แค่การเรียนในห้องเรียนที่จะทำให้เราเติบโตแต่ว่าเป็นการทำกิจกรรมต่างๆซึ่งในมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะวิทยาลัยดุริยางคศิลป์เนี่ย พร้อมมากๆในการที่มีกิจกรรมให้นักเรียนได้ฝึกฝนในตรงนั้นและพยายามลองผิดลองถูกในรั้วมหาลัยตรงนั้นมะนาวคิดว่าที่นั่นพร้อมมากๆมะนาวก็เลยตัดสินใจไปเรียนที่นั่นค่ะ
อืม ทักษะอื่นๆที่จำเป็นสำหรับการเป็นนักดนตรีเชลโลฟรีแลนซ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันต้องมีอะไรบ้างคะ
มะนาวคิดว่าหลักๆที่สำคัญมากคือภาษาอังกฤษในการสื่อสารค่ะ
อืม
ภาษาอังกฤษในการสื่อสารเนี่ยสำคัญเพราะว่าดนตรีเนี่ยมันไม่ใช่ดนตรีในภูมิภาคนี้เนาะ
ค่ะ
บางทีแม้กระทั่งลูกค้าเองเนี่ยก็ไม่ใช่คนไทยการสื่อสารภาษาอังกฤษหรือการรู้ภาษาอังกฤษเนี่ยนอกจากจะทำให้เราได้สื่อสารกับลูกค้าได้อย่างตรงจุดแล้วเนี่ยบางทีความรู้ที่มันเป็นภาษาอังกฤษอะค่ะ
อืม
เราสามารถเข้าถึงมันได้
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็อีกเรื่องก็คือเรื่องการเงินค่ะ
อืม
เรื่องการเงินเรื่องภาษีการยื่นภาษีเนี่ยเราต้องมีความรู้มากๆเราต้องทำแล้วเราก็ต้องมีความรู้เรื่องการเก็บเงินบริหารให้ดีอะค่ะบริหารในสไตล์ของเราได้เลยเพียงแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจ
อ๋อ อืม
วงจรของช่วงงานในแต่ละปีด้วยว่า
อืม
ในช่วงนี้ของปีเนี่ยงานเยอะงานน้อยเป็นยังไงแล้วเราก็ต้องเตรียมตัวล่วงหน้าสำหรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะใช่ค่ะ
อืม อืมแล้ว soft skill ที่จำเป็นสำหรับการเป็นนักดนตรีเชลโลเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
เรื่องการสื่อสารค่ะการสื่อสารการขายงานแล้วก็การสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าก่อนที่เราจะขายงานของเราด้วยผลงานของเราในการเล่นเนี่ยเราต้องสื่อสารก่อน
อืม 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 อืม
เรื่องนี้สำคัญมากค่ะแล้วก็การทำงานเป็นทีมค่ะหลายๆครั้งเราอาจจะเป็นเครื่องเชลโลคนเดียวเนาะ
อืม อืม
แต่ว่าเราไปร่วมกับนักดนตรีเครื่องอื่นๆเราต้องศึกษาด้วยว่าการทำงานเป็นทีมร่วมกับเครื่องดนตรีอื่นๆมี
อืม
challenge อะไรบ้างเราต้องเข้าใจ limitation ของเขาแล้วก็
อืม
เข้าใจการ coordinate ระหว่างเครื่องดนตรีด้วยกัน
อ๋อ
แล้วก็เรื่องความรับผิดชอบทั่วไปอะค่ะในรายละเอียดรับผิดชอบโน้ตที่ ที่เราได้รับมอบหมายมาค่ะเมื่อเราทำงานเป็นทีมร่วมกับคนอื่นเยอะๆเนี่ยความรับผิดชอบในหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เราก็ต้องทำเหมือนกัน
อืม แล้วเรื่องของรายได้ล่ะคะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
รายได้ในการแสดงอะค่ะหลายๆ ครั้งเราจะเป็นผู้กำหนดไม่ได้ค่ะอาจจะอยู่ที่ผู้ว่าจ้างหรือว่าอาจจะอยู่ในช่วงระยะเวลาหรือสถานที่ความใกล้ความไกลหรือ
อืม
scope งานที่ได้รับมาแต่ว่าเรื่องการสอนนะคะการสอนก็อาจจะอยู่ที่
อืม
สตาร์ทที่ชั่วโมงละ 1,000 กว่าบาท จนถึงประมาณ 3,000 หรือ 4,000 กว่าบาท อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับเลเวลของผู้สอน
อืม
เลเวลของผู้เรียนสถานที่ต่างๆ และอะไรหลายอย่างที่เป็นปัจจัยในต้นทุนนั้นนะคะ
ของพี่มะนาวเนี่ยก็คือแน่นอนเราเริ่มต้นจากการเป็นนักดนตรีเชลโลเนาะแต่มันมีการเติบโตไปในทิศทางไหนอย่างไรได้บ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้มะนาวนอกจากจะเป็นนักเชลโลฟรีแลนซ์นะคะเล่นเชลโลเป็นอาชีพกับสอน เชลโลเป็นอาชีพแล้วเนี่ยมะนาวทำบริษัทด้วย
อืม
ก็คือบริษัทเสียงแท้ค่ะ เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับงานดนตรีแทบจะเรียกได้ว่าครบวงจรนะคะ ลูกค้าของบริษัทมะนาวก็จะเป็นห้างสรรพสินค้า เป็นร้านอาหาร เป็นร้านค้าค่ะ อย่างเวลาที่เราไปเดินตามห้างอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราจะได้ยินเสียงเพลง เสียงเพลงเหล่านั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะไปเปิดยังไงก็ได้นะ
อืมอืม
มันจะต้องมีเรื่องลิขสิทธิ์ที่เราต้องจัดการนะคะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ mood tone ต่างๆ ที่จะให้ความรู้สึกกับคนที่เดินอยู่
อื
ในห้างว่าเราลูกค้าต้องการแบบไหน
ม
เราก็จัดการให้ลูกค้าตามที่ลูกค้าต้องการเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เพลงโฆษณาเราก็ทำกัน อย่างเดี๋ยวนี้media มีเยอะใช่ไหมคะยูทูบเบอร์หรือ TikToker ต่างๆเขาจะใช้เพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มาที่บริษัทเหมือนกัน
สุดท้ายนี้อยากให้พี่มะนาวให้คำแนะนำสำหรับน้องๆที่สนใจทำงานในด้านนี้สักนิดนึงค่ะ
อยากให้น้องๆ ให้ความเคารพรายละเอียด ใส่ใจรายละเอียดอะค่ะ
อืม
งานที่เราทำเนี่ยนอกเหนือจาก skill ที่เราจะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยการใส่ใจรายละเอียดต่างๆ อย่างเช่น วัฒนธรรม ภาษา pop culture ทั่วไปเทรนด์ต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อืม อืม
แล้วก็อยากให้น้องๆเชื่อมั่นในตัวเอง นะคะแล้วก็
อืม
ไปต่อค่ะ
สู้
<laughs> ไปต่อค่ะ
สู้โอ้โหวันนี้ได้ทั้งกำลังใจเนาะแล้วก็ได้ข้อมูลดีๆกลับไปเยอะเลยนะคะสำหรับน้องๆที่สนใจทำงานในด้านดนตรีเนาะต้องขอบคุณพี่มะนาวมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ